อยากจะบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าลิปสติกไปได้แป้งมันจะตามไป และรองพื้นมันจะตามไป และอายไลเนอร์มันจะตามไปถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับสาวๆนะคะนะคะที่ชื่นชอบตรงนี้ เรามาอีกตัวหนึ่งดีกว่าค่ะอาจารย์เล
เดี๋ยวเลยขอฝากอันนี้นิดนึงได้ไหมฮะคุณหมอก็คือตัวลิปสติกของ
อ่าได้ได้
Innovia เนี่ยข้อดีจะอยู่ตรงที่กลูตาไทโอน
อ๋อเขามีกลูตาไทโอนในเนื้อค่ะ
ฮะ ใช่ฮะกลูตาไทโอนจะช่วยในเรื่องของรอยคล้ำที่ริมฝีปากได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ไหนใครใช้แล้วบ้างขอดูมือหน่อยได้ไหมคะสวยไหมนะสวยถ้าสวยต้องมีฝีมือในการทาด้วยนะโอเคค่ะและแล้วก็มาถึงอีกหลายๆตัวที่วันนี้
เอาแป้ง
เออคนถามว่าอยากจะใช้แล้วมาหรือยังใกล้ๆมาแล้วใช่ไหมคะอาจารย์เล
ยี่สิบห้าครับผมยี่สิบห้าสิงหา
ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่เรานำเสนอนะคะเพราะหมอเชื่อว่าการแต่งหน้าที่ดีเนี่ยต้องมาจากแปรงแต่งหน้าที่ดีด้วยนะคะชุดแปรงแต่งหน้าตัวนี้เนี่ยตัวขนเนี่ยเป็นตัวอะไรที่มีความพิเศษอยากให้อาจารย์เลเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าหกชิ้นนี้มีอะไรบ้างแล้วมันใช้แปรงที่เป็นขนของอะไรบ้างทั้งหมดไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยนะคะนะคะเขาเขาทำฟาร์มแล้วก็ใช้แต่ขนจริงๆไม่ได้ฆ่าสัตว์ค่ะ
เอาเอาตัวแรกก่อนนะครับตัวแรกก็คือจะเป็นตัวที่เราใช้ในในการปัดแก้มตัวนี้จะเป็นส่วนที่เราเอามาจากขนม้านะฮะแต่ส่วนส่วนใหญ่ขนเนี่ยคือเขาจะเอามาสองส่วนคือส่วนหน้าอกกับส่วนก้นนะฮะเวลาที่เขาเอาเอามาทำแปรงนะฮะแต่ส่วนหน้าอกเนี่ยคือจะแพงที่สุดนะฮะแต่ตรงนี้ที่เราเลือกมาก็คือส่วนของหน้าอกของม้านะฮะอันนี้คืออันใหญ่นะฮะแต่อีกสามอันจะเป็น
อันนี้คือปัดแก้มค่ะ
ปัดแก้มฮะแล้วก็ส่วนของตาก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะจะเป็นตามุมกว้างเหมือนโหนกช่วงนี้ฮะเราใช้ทาช่วงโหนกแล้วก็เล็กลงมานิดนึงบริเวณหางตานะคะแล้วก็ช่วงขอบตาสามตัวนี้จะเป็นขนแพะแต่ก็เป็นช่วงของหน้าอกเหมือนกันนะซึ่งราคาแพงมากแต่คุณหมอขายในราคาต้นทุนให้โดยที่ไม่คิดอะไรเลย
คือ คือตัวนี้เป็นตัวที่หมอบอกจริงๆแล้วว่าหมอหักดิบเลยนะคะเขาขายกันหลายพันบาทในแบรนด์เนมแต่หมอกำลังคิดว่าหมอเลือกขายในราคาไม่แพงแต่เลือกให้สมาชิกกิฟฟารีนสวยดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าเผื่อพวกเราสวยเนี่ยพวกเราจะต่อยอดธุรกิจได้เยอะกว่าค่ะนะคะ
ครับ ใช่ ครับ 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 ก็คือสี่ สี่ชิ้นนี้ถ้าเป็นแบรนด์เนมไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็สองชิ้นสุดท้ายจะเป็นตัวทาปากกับตัวที่เขียนคิ้วนะฮะสองตัวนี้จะเป็นไนลอนเกรด เอ เพราะตัวทาปากกับตัวที่เขียนคิ้วนี่คือเป็นขนสัตว์ไม่ได้เพราะถ้าเป็นขนสัตว์จริงเวลาที่เรากรีดความคมจะไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเราเลยเลือกในเรื่องของตัวไนลอนแต่เป็นไนลอนเกรด เอ ครับผมเวลาเวลาที่เราเขียนคิ้วเราถึงจะได้ความคมของเขานะฮะ
ใครที่คิดว่าชีวิตออกจากบ้านตลอดเวลานะคะ และหน้าก็มันมากๆ แล้วอยากจะเติมบ่อยๆ ก็คาบุกิจะมาเร็วๆนี้นะคะ ก็คือตัวปัดแก้มค่ะที่เก็บได้
ตัวนี้ก็จะเข้ายี่สิบห้าเหมือนกัน
ค่ะ ทั้งหมดนี้มาจากเกาหลีนะคะ
นะครับ ใช่
ก็เป็น
ตัวนี้ขนตัวนี้จะเป็นขนในเป็นขนไนล่อนเกรด A นะฮะข้อดีของคาบุกิก็คือว่าหนึ่งเราสามารถเอาไว้ปัดแก้มก็ได้สองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะฮะรูขุมขนกว้างริ้วรอยเยอะๆแล้วเวลาเติมแป้งอย่างเนี้ยมันจะทำให้เห็นริ้วรอยเพราะฉะนั้นให้ใช้คาบุกิเนี่ยฮะ แตะลงไปที่แป้งแล้วเกลี่ยลงไปที่หน้ามันจะทำให้ไม่ค่อยเห็นริ้วรอยชัดเจนนะฮะตัวนี้ก็ราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาทถูกมากนะฮะ
และแล้วเราก็มาถึงตัวที่เราขายดีอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนะคะ ต้องปรบมือให้พวกเราจริงๆค่ะ ทุกคนเลยค่ะ ปรบมือให้ Astaxanthin Facial Cream นะคะ คือตั้งแต่โฆษณาโทรทัศน์มาเนี่ย ไม่มีตัวไหน speed เร็วขนาดนี้เลยนะคะ ต้องเรียกว่า สี่ห้าหมื่นกระปุกในเวลาแค่สิบวันเองนะคะ ปรี๊ดเร็วมากเลยนะคะ เมื่อมันปรี๊ดเร็วเนี่ยหมอก็ห่วงท่านด้วยเหมือนกันว่าท่านได้อธิบายวิธีใช้กับคนซื้อหรือเปล่าคะ ว่าไงหรอ warm ไง ถ้า warm แล้วสยองฮะ <laughs> อาจารย์เวฟ คือต้องอธิบายนิดนึงค่ะว่า facial cream เนี่ยมันจะช่วยที่ผิวนะคะ และเป็น astaxanthin ชนิดเข้าละลายในน้ำมัน มิฉะนั้นจะไปอยู่ตรงผิวไม่ได้ astaxanthin เนี่ยมีสองตระกูล ตระกูลที่ละลายในน้ำกับตระกูลที่ละลายในน้ำมันนะคะ แต่ถ้าใช้กับผิวหน้าเนี่ยต้องเป็นตระกูลที่ละลายได้ในน้ำมันด้วยในน้ำด้วย เพราะฉะนั้นครีมที่หน้าจึงควรเป็นครีมเนื้อหนักนะคะ ถ้าไม่เนื้อหนักและเบาหวิวเนี่ยมันจะลดริ้วรอยไม่ได้ และเขาจะเก่งริ้วรอยที่หน้าในริ้วรอยตื้น ริ้วรอยตื้นจะหายก่อน ริ้วรอยลึกจะดีตามนะคะ แต่จะเก่งเรื่องริ้วรอยเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อครีมเนื้อหนักจึงต้องสอนกันในการ warm ครีมค่ะนะคะ อาจารย์เลสอนนิดนึงได้ไหมคะค่ะ
ได้ค่ะ เวลา warm นะฮะก็คือว่าเราค่อยๆตักมาเป็นเป็นเป็นทีละจุดนะฮะสมมติว่าของเรยทาบริเวณใต้ตานะฮะแต่เวลาตัก
คือตักมาที่มือทีเดียวก็ได้อาจารย์เลอ่ะตักฮะแต่เดี๋ยวแบ่ง
นะฮะ ตักมาที่มือ
warm แบ่ง warm อ่ะ warm เขาเรียก watery คือเป็นสีขาวใสนะคะ ก่อนจะถึงหน้าเราเนี่ยให้ warm ให้อุ่น อุ่นถ้าอุณหภูมิร่างกายแล้วมันจะกลายเป็นสีขาวใสนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาค่อยๆแตะแล้วก็ลูบ แตะแล้วก็ลูบ ลูบ ใช้ได้ทั้งตอนเช้าทั้งตอนก่อนนอนนะคะ ถ้าเราไม่ warm จะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะแปะไปตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ใครไม่รู้สอนกันแต่ชาติปางก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กองเป็นก้อน ก้อน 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 แล้วก็ทาถู ทาถู ทาถู ครีมจะกองอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันเย็นนะคะ พอมันเย็นแล้วมันเจอแอร์เจออะไรแล้วมันเซ็ตตัวซะก่อนที่มันจะทันซึมนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ warm ครีมก่อนนะคะ ค่อยๆแบ่งมา warm ถ้ารู้สึกว่ายังฝืดอยู่ บางท่าน ถ้าสมมติว่ามีอายุแล้ว หมอก็แนะนำให้ใช้ สังเกตนะเวลาหมอเปิดอะไรหมอจะเปิดมือเดียวนะคะนะคะ เพราะมันจะไม่ช้ำค่ะแพ็กเกจนะคะ ใช้แค่ครึ่งหยดค่ะ ตึ้งตึ้ง นี่มันใหม่อ่ะอ่ะนะคะ การมีวิตามินอีปนอยู่นิดนึงจะทำให้ warm ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลื่นขึ้นนะคะ เหนียวไหมไม่เหนียว จะไม่เหนียวเลย ถ้าตอนเช้าท่านทับด้วยรีแพรี่นะคะ แล้วก็กันแดด ถ้าก่อนนอนก็ทาเสร็จใช้รีแพรี่และจะใช้แล้วแต่ Regenerate ใช้ Hydro Crystal อย่างที่เคยใช้ก็คือใช้ไปโดยตลอดนะคะ คุณผู้ชายใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ ใช้ได้ก็คือทาไปแล้ว ทารีแพรี่ทากันแดดแล้ว ยังรู้สึกว่าผมไม่ชอบหน้าเหนียว ก็ไปเอาแป้งเด็กอะแป้งเด็กอะนะคะ มาทาก็ได้ แป้งเด็กตลับขาวๆของเราหรือว่าเป็นแป้งกระป๋องแป้งหอมอะไรก็ได้นะคะ แต่แต่แต่อย่าทามากเดี๋ยวหน้าวอกนะคะนะคะโอเค ตรงนี้เนี่ยค่ะพอถึงตรงนี้สีส้มจะไม่เหลือแล้วนะคะ เคลียร์ไหม ที่คอค่ะ บางคนบอกว่าซื้อหน้าแล้วเอาหน้าไปทาคอ จริงๆแล้วมันออกแบบให้มีความแตกต่างกัน เพราะว่าหน้ากับคอเนี่ยเป็นผิวหนังที่ไม่เหมือนกันนะคะนะคะ ที่คอเนี่ยจะไม่ค่อยมีต่อมไขมัน แล้วมันจะเป็นอะไรที่ เอี้ยวไปเอี้ยวมาบ่อย เพราะฉะนั้นเราออกแบบให้มีไฮยาลูรอนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ที่หน้าคอ เพราะฉะนั้นตัวใหม่จึงออกมาเป็นน้องใหม่ขายดี ตัวนี้เหมือนกันนะคะ จับตลาดกลุ่มไหน ฮัลโหล จับตลาดกลุ่มไหนคะ คนที่กลัวริ้วรอยบนร่างกายทั้งหมดนะคะ อันนี้จะไม่เหมือนกับ Body Lotion Lotion Tenderine Body Lotion Tenderine เนี่ยก็คือจะใช้กันทั้งครอบครัวนะคะ Youth Regain ที่เรามีนะก็คือใช้สำหรับตัวเองที่หมอบอกเอาไว้นะคะ แต่ว่าตัวตัวตัวเนี้ยเป็นตัวที่จะช่วยเรื่องริ้วรอย ถ้าใครมั่นใจใน astaxanthin หมออยากแนะนำมากๆนะคะ แล้วตัวที่หมออยากให้ทุกท่านที่เป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนพกเก็บไว้ติดตัวในกระเป๋า ถ้ามีอะไรขึ้นมาควักขึ้นมาได้เพราะมันเบาใช่ไหมคะ ท่านคงไม่สามารถแบกเจ้านี่ไปไหนมาไหนได้มันหนักนะคะ แต่ท่านสามารถเอาตัวนี้มาและให้เพื่อนที่อยากจะลองใช้ Hand and Nail ลองใช้ดูได้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ มือเป็นอะไรที่ฟ้องอายุนะคะ เดี๋ยวนี้ดูแลหน้ากัน พอไม่ดูแลมือเนี่ย มือมันไปก่อนนะ จริงไหมคะนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวที่หมอฝากเอาไว้ด้วยค่ะนะคะ
จะเรียกขอเสริมอันนี้นิดนึงได้ไหมฮะ
ค่ะได้ค่ะ
จะเรียกขอเสริมอันนี้นิดหนึ่งนะฮะถ้าเราทาเฉพาะมืออย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยนะฮะเล็บเราก็จะแข็งอยู่อ่าขอบเล็บเราก็จะแข็งอย่างนี้ฮะแล้วเล็บของเราบางคนเนี่ยที่มีเล็บที่ฉีกง่ายของก็จะฉีกอย่างนี้ฮะเพราะฉะนั้นให้เราใช้มือนวดไปที่เล็บเราก่อนอย่างนี้ฮะหลังจากนวดไปที่เล็บเราแล้วค่อยมาลูบที่หน้ามือแล้วก็หลังมืออย่างนี้อีกทีหนึ่ง
เราควรจะถอดแหวนก่อนนวดไหม
ควรครับ
แต่เราต้องไม่ควรจะลืมแหวนด้วยใช่ไหมคะ อืม อันนี้ต้องบอกไว้นะ ต้องสอนทุกอย่างเลยนะ เพราะหลายๆคนทาเสร็จถอดแหวนแล้วก็ลืมแหวนไว้ตรงนั้น เป็นที่ร้องห่มร้องไห้นะคะ ไอ้นี่นะแปลกมากเลยนะ หมอก็ดูแล้วงั้นๆ แต่ทำไมมันขายดีจัง ไอ้ mouth spray Bio Herbal ใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่าพวกเรารักยาสีฟัน Bio Herbal ใช่ไหมนะคะแล้วคงคุ้นเคยนะคะหมอหมออยากให้พวกเราพกไว้ว่ามันเบานะคะแล้วก็ในความเป็นนักธุรกิจเองเนี่ยหมอเป็นห่วงค่ะเพราะว่านักธุรกิจส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะอยากจะพูดเตรียมเรื่องที่จะพูดแต่ละเลยเรื่องกลิ่นปากหมอจึงอยากให้พวกเราเนี่ยพกไหมขัดฟันนะคะทุกครั้งที่รับประทานอาหารท่านอาจจะแปรงฟันไม่ได้ท่านพกไหมขัดขัดฟันไปเอาเอาพวกเศษอาหารตามซอกฟันออกก่อนในห้องน้ำแล้วก็ใช้ mouth spray ตัวนี้พ่นไปนะคะมันจะทำให้เวลาเราคุยกับผู้มุ่งหวังเราอยู่ใกล้กันใช่ไหมคะนะคะมันจะทำให้เราดูดีและเป็นคนที่สุขอนามัยดีและดูสะอาดด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่หมอไม่ได้กังวลอะไรมากเลยพวกเราเนี่ยไปได้ดีอยู่แล้วค่ะนะคะทีนี้ astaxanthin เนี่ยพอมันมี astaxanthin แล้วนะนอกจากครีมแล้วเนี่ยเราก็มีชนิดรับประทานด้วยสามตัวค่ะอยากจะชี้ให้ดูนะคะนะคะก็คือมี astaceramide astaxanthin ที่เป็นกล่องที่เป็นกล่องของเก่าของเราใช่ไหมคะตัวนั้นหลายๆคนก็ทานแล้วเราก็ขายอยู่หลายหมื่นกล่องอยู่แล้วแต่สำหรับ astaceramide เนี่ยหมออยากจะให้ทานในคนที่ต้องการ astaxanthin ที่ผิวแต่ผิวมีปัญหาเรื่องผิวแห้งด้วยนะคะเพราะว่า ceramide จะเติมความชุ่มชุ่มน้ำให้กับผิววันละหนึ่งขวดนะคะอันนี้คือเรื่องของ astaceramide ส่วนอันนี้ที่เป็นกล่องก็คือที่เป็นเม็ดที่เราทานอยู่ตัวหมอเองตอนนี้เดิมหมอทานอันนี้วันละสามเม็ดแต่พอมีแอสตาคิวของซูพรีเดิมนะคะหมอหมอดูแล้วหมอก็ชอบค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาใส่เนี่ยมันค่อนข้างจะเติมเต็มว่าไม่ต้องทานหลายตัวนะคะแอสตาคิวเนี่ยก็จะมี astaxanthin สองมิลลิกรัมมีโคเอนไซม์ คิว สิบ แล้วก็มีโอไรซ่าด้วยนะคะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่หมอต้องสารภาพนะคะว่าเห็นอยู่ที่โต๊ะในห้องน้ำของน้องกิฟมาสามปีแล้วนะคะแต่หมอไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะแต่ว่าน้องกิฟเขาทานนะคะเขาทานเพราะเขาบอกว่าทานแล้วเขาคิดถึงพ่อนะคะจนกระทั่งหมอมานั่งดูว่าเออคุณมาฟังคุณหมอมั่นบรรยายเนี่ยเขาพบว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไม่เลวตอนนี้ก็เลยทานตัวนี้เม็ดหนึ่งแล้วก็ทาน astaxanthin ของเราเนี่ยสองเม็ดด้วยนะคะเอาละจบเรื่อง astaxanthin ละตั้งใจฟังให้ดีนะคะเมื่อกี้ใครจำได้หมอบอกว่า astaxanthin มันเก่งเรื่องอะไรคะมันเก่งเรื่องริ้วรอยแต่คนเราเนี่ยพอแก่แล้วหน้ามันเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนเนี่ยมันมาจากริ้วรอยครึ่งหนึ่งกับมาจากความหย่อนคล้อยครึ่งหนึ่งจริงไหมคะแล้วมันจะเป็นพันธุกรรมนะบางคนเนี่ยรอยไม่มีแต่หน้าอูมตาตุยแล้วมีเหนียงคือมีความหย่อนคล้อยบางคนมีแต่ริ้วรอยหน้าไม่หย่อนคล้อยบางคนหย่อนคล้อยไม่มีริ้วรอยบางคนทั้งหย่อนทั้งเหี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะหลักการเนี่ยในตัวหมอเองเนี่ยหมอจะเป็นตัวตอบโจทย์ได้ เพราะว่าหมอเป็นคนที่ไม่ได้มีเนื้อมากที่บริเวณหน้าและคอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะตอบตัวเองได้ว่าถ้าเราเลือกแอสตาแซนทินมันจะช่วยเราเรื่องริ้วรอย แต่เรื่องของความหย่อนคล้อยต้องใช้คอลลาเจนนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความงามเนี่ยหมอก็อยากให้พวกเราเนี่ยอย่าขายแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ให้แนะนำทั้งสองตัว ถ้าจะรักษาหน้าให้รูปถ่ายตอนอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไม่เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่นัก ต้องใช้ทั้งสองอย่างค่ะ ใช้แอสตาแซนทินเรื่องริ้วรอย และใช้คอลลาเจนนะคะ เรื่องของความหย่อนคล้อยและความตึงกระชับของผิวพรรณด้วยนะคะ เอส โอ พี ตัวนี้เป็นตัวที่เรามั่นใจเพราะว่าเมื่อเราผลิตเองเนี่ยเราใส่คอลลาเจนได้เต็มจำนวนตรงนี้จริงๆนะคะ